เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ เจ้ากรองแอร์ชิ้นเล็ก ๆ ที่อยู่หลังเก๊ะหน้าซ้ายนะครับ ที่หลายๆ ท่านไม่ค่อยใส่ใจแต่มีประโยชน์มากมายนะครับ วันนี้ผมมี 5 ประโยชน์ของเจ้ากรองแอร์ที่หลายๆ คนยังไม่รู้นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามในคลิปสวัสดีครับทุกคนผมเอ็มฮอนด้านะครับกับช่อง
ได้เลยครับ
เอ็มฮอนด้าและสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเจ้ากรองแอร์รถยนต์นะครับ หลายๆ ท่านไม่ค่อยใส่ใจครับ บางท่านก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยน <laughs> แต่ถ้าเข้าศูนย์บริการเขาก็จะมีเปลี่ยนตามระยะอยู่แล้วนะครับ ตามมาตรฐานเจ้ากรองแอร์รถยนต์จะเปลี่ยนทุก 1 ปีครับ หรือ 20,000 กิโลเมตรนั่นเองครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้เข้าศูนย์นะครับ บางคนลืมเลยไม่ได้เปลี่ยนเลย ปล่อยไปเลย ไม่ได้นะครับกรองแอร์ชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ แต่มีประโยชน์มากมายนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำให้นะครับว่า 5 ประโยชน์ของเจ้ากรองแอร์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเนาะฟังแบบสบายๆแบบไม่เครียด ประโยชน์ที่1นะครับก็คือช่วยเรื่องให้แอร์รถเราเย็นขึ้นนั่นเองครับผมจะยกตัวอย่างนะครับ ถ้ากรองแอร์เพื่อนๆสภาพอย่างนี้ครับ คิดว่าแอร์รถเรามันจะเย็นไหมครับ <laughs> ดำปี๋ตันตึกเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับลมแอร์ที่ออกจากช่องแอร์นะครับ มันต้องผ่านเจ้าตัวกรองแอร์ก่อนนะครับ ฉะนั้นถ้าแอร์มันดำแอร์มันสกปรกแอร์กรองแอร์มันตันนะครับ ยังไงลมแอร์ที่ออกมามันก็จะออกมาเบาครับเวลาลมแอร์ออกมาน้อยหรือเบา มันก็ทำให้รู้สึกว่าแอร์มันเย็นไม่ฉ่ำครับ ไม่ค่อยเย็นนะครับ ฉะนั้นแค่เพื่อนๆตรวจสอบและหมั่นเปลี่ยนกรองแอร์อยู่เป็นประจำครับ รับรองว่าลมแอร์ออกมาแรงและแอร์ประโยชน์ตัวที่2นะครับ ช่วยเรื่องลดกลิ่นเหม็นอับในรถได้ครับนะครับ ถ้าเป็นกรองแอร์ทั่วๆไปสีขาวนะครับ ก็จะช่วยลดเรื่องกลิ่นเนี่ยได้นิดหน่อยนะครับ แต่ปัจจุบันรถยนต์ Honda รุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่เป็น HRV หรือรุ่นอื่นนะครับ เป็นกรองแอร์ที่เป็น charcoal ก็มีแล้วนะครับ charcoal ก็คือจะเป็นกรองแอร์ออกสีดำๆหน่อยแบบนี้นะครับผมผสมถ่านผสมชิ้นส่วนที่มันดับกลิ่นได้ครับ ฉะนั้นหลายๆท่านที่ชอบกินอาหารในรถออกกำลังกายเหงื่อออกและเข้ารถบ่อยๆเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวดับกลิ่นในรถได้ดีเลยละครับผมเห็นไหมดับกลิ่นได้ด้วยนะครับข้อที่ 3นะครับก็คือช่วยลดฝุ่นในรถได้ด้วยนะครับนะครับ
ประโยชน์ครับของ
ถ้าเป็นกรองแอร์ธรรมดาสีขาวๆนะครับ ก็จะกรองฝุ่นขนาดใหญ่ได้นะครับ แต่ปัจจุบันรถยนต์ใหม่ๆของ Honda ใช้เป็นกรองแอร์ PM 2.5 และป้องกันไวรัสหลายๆรุ่นแล้วนะครับนะครับ ก็คือสามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ด้วยก็คือ PM 2.5 นะครับ และสามารถป้องกันไวรัสบางชนิดได้ด้วยนะครับ ผมขึ้นกรองแอร์ไหมฮะ กรองแอร์ตัวนี้จะเป็นสีฟ้า นะครับ รุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็นกรองแอร์แบบนี้หมดแล้วนะครับ อยู่ที่ 800 กว่าบาท เห็นไหมครับ นอกจากลดฝุ่นนะครับ ป้องกัน PM 2.5 อะไรยังป้องกันไวรัสบางตัวได้อีกเห็นไหมฮะ กรองแอร์สำคัญขนาดไหน ประโยชน์ที่4นะครับของเจ้ากรองแอร์ก็คือนะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบแอร์รถเรานั่นเองครับนะครับ เราให้สมมุติถ้ากรองแอร์มันตัน กรองแอร์มันดำนะครับ สิ่งสกปรกต่างๆนะครับ มันก็ถูกสามารถเล็ดลอดผ่านไปได้จนถึงตู้แอร์นะครับทำให้ตู้แอร์สกปรกเร็ว ตู้แอร์เป็นเมือกนะครับมันทำให้ส่งผลกับตู้แอร์การใช้งานสั้นลงครับรวมถึงครับตู้แอร์รถเรามันจะรั่วเร็วทำให้แอร์เราไม่เย็นน้ำยาแอร์รั่วนั่นเองครับแทนที่เราจะใช้ไปได้นานๆนะครับผมอาจจะต้องมาเสียตังค์ซ่อมแอร์กันอีกแล้วครับฉะนั้นนะครับสำคัญมากๆนะไม่เท่าเป็น blower แอร์นะครับระบบแอร์ต่างๆนะครับรวมถึงเครื่องยนต์ถ้ากรองแอร์มันตันนะครับระบบแอร์มันจะทำงานหนักขึ้นทำให้กินน้ำมันด้วยนะครับฉะนั้นควรเปลี่ยนกรองแอร์ตามระยะเปลี่ยนก่อนก็ได้ไม่ว่ากันนะครับเปลี่ยนก่อนยิ่งดีนะครับถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นต้องไปล้างแอร์เลยครับ แอร์เนี่ยไม่สกปรกแน่นอนถ้าเราเปลี่ยนกรองแอร์บ่อยๆประโยชน์ข้อที่5ตัวสุดท้ายนะครับก็คือช่วยเรื่องสุขภาพของผู้ขับขี่และผู้โดยสารในรถเรานั่นเองนะฮะถ้ากรองแอร์มันดีมันสะอาดกรองฝุ่นได้ดีกรองกลิ่นได้ดีป้องกันไวรัสได้ด้วยเนี่ยลมแอร์ที่ออกจากช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ครับเราก็ขับรถอย่างมีความสุขใช่ไหมฮะสุขภาพเราก็ดีด้วยถ้าเราใช้กรองแอร์ที่ตันกรองแอร์สกปรกอากาศที่ออกมามันก็สกปรกเหม็นอับเหม็นเปรี้ยวฉะนั้นก็เสียสุขภาพตัวครับเสียสุขภาพกายสุขภาพจิตของเราและผู้โดยสารนั่นเองครับเห็นไหมฮะ5ประโยชน์ของเจ้ากรองแอร์มีประโยชน์มากๆนะครับชิ้นส่วนเล็กๆนะครับของศูนย์บริการมีตั้งแต่500กว่าบาทนะครับแพงสุด800กว่าบาทเจ้าป้องกันไวรัสและ
ประโยชน์นะครับ
PM 2.5 นั่นอันนี้จึงเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับกรองแอร์5ประโยชน์นะครับว่าสำคัญอย่างไรเนาะเอาเป็นว่าสรุปมาง่ายๆคลิปนี้ไม่เครียดนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะครับเองครับ